คือว่าการจะทำอย่างไรเพื่อให้สุขภาพตอนวัยรุ่นดูดีขึ้นคะ
ครับปัญหาเรื่องสุขภาพก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งของวัยรุ่นใช่ไหมครับน้องๆจึงต้องรู้ว่าสุขภาพนั้นก็คือภาพแห่งความสุข ภาพที่เรามีร่างกายสมบูรณ์มีจิตใจแจ่มใสเบิกบานและอยู่ในสังคมเราได้อย่างมีความสุขเราจะมีร่างกายสมบูรณ์ได้อย่างไรครับก่อนอื่นเราต้องนอนหัวค่ำนะครับที่น้องๆนอนกันดึกๆเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพเสียเพราะว่าการสร้างฮอร์โมนวัยรุ่นเนี่ยสร้างตอนกลางคืนขณะนอนหลับถ้าเกิดเรานอนหลับไม่สนิทนอนหลับดึกไปเนี่ยการสร้างมันก็จะสร้างได้น้อยลงฮอร์โมนน้อยลงสุขภาพเราก็จะไม่ดีนะครับที่2เนี่ยน้องๆจะต้องรับประทานอาหารเช้าเพราะอาหารเช้าเป็นอาหารมื้อแรกของชีวิตถ้าเราไม่รับประทานอาหารมื้อเช้าเนี่ยร่างกายเราจะเป็นกรดแล้วเราจะเรียนหนังสือไม่เก่งนะครับเรามักจะกินอาหารมื้อเย็นเยอะมันจะไปสะสมในร่างกายทำให้เราอ้วน นะครับและการรับประทานอาหารควรรับประทานให้ครบถ้วนทุกหมวดหมู่ขณะเดียวกันการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอมันจะทำให้หลั่งสารที่เขาเรียกว่าเอนโดรฟินออกมาทำให้เรามีความสุขสบายผ่อนคลายหายเครียดก็คือนอนหลับฝันดีสุขภาพก็ดีครับและถ้าเกิดเรามีเพื่อนฝูงที่ดีๆเนี่ยเราก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเราก็มีสุขภาพดีครับ